สวัสดีจ้า วันนี้จะออกไปกิน buffet เตรียมเฮ็ดน้ำจิ้มตำพริกส้มหวาน ออกไปกินกับเครื่องทะเล อาหารทะเลเนาะ เพราะว่าอยู่ฮ้าน buffet ของคนจีนนี่เพิ่นสิมีแบบ <clears throat> มีซอส มีซอสที่เฮาบ่มักนั่นล่ะเนาะ เฮาก็ใส่ มันก็มีพริก มีกระเทียม เฮาใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือลงไปให้มันหยั่น ให้มันนัวหั้นนะ เสร็จแล้วก็โขลกให้มันละเอียด โขลกบ่ได้มีหยังยากพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักขิงก็ใส่ขิงลงไป แต่ว่าหลานสาวเพิ่นบ่มักขิงเนาะ ตำโขลกละเอียดแล้วเรียบร้อย เฮาก็ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลา แค่นั้นเองพี่น้อง และเวลาเฮาเอาไปจิ้มกับหอยกับปูกับกุ้งนี่นะ โห บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เฮากะ เวลาเฮาสิออกไปกินฮ้านอาหาร เฮากะเตรียมพร้อมแบบนี้เนาะ ส่วนหลายแล้วคนบ้านเฮานี่มักกินแบบรสจัดๆ เผ็ดๆ นัวๆ เนาะจ้ะ เฮากะเตรียมไป ชิมรสชาติให้มันถูกใจเฮาล่ะ เฮากะเป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี่ ใส่กล่องแพ็คเรียบร้อย วันนี้ไปกันแต่สองคนนะ ป้ากับหลานนะคะ แล้วยังบ่แล้วได๋ ยังมีแจ่วบี <laughs> มีแจ่วบีเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้อง ก็จะเอาไปจิ้มกับเนื้อด้วยนะคะ บางทีเฮาก็เอาแบบฝรั่งกินกับมูตาร์ดแบบนี้เนาะ มาถึงแล้วเฮาก็ไปเอาแล้วของกุ้งปลาหมึก เนื้อย่าง เฮาก็เอาไปให้เขาย่างให้ แบบเฮาไป buffet มันดีอย่างหนึ่ง บ่ต้องต่อคิวเนาะ ไปฮอดเฮาก็กินได้โลด นี่วันนี้มาฉลองความสำเร็จ อันนี้ก็แม่นพวกหอย กุ้ง ที่ว่าลวกแล้วก็มี หรือว่าสดก็มี แล้วแต่เฮามักว่าเฮาสิเอาแบบใด ก็มีปูนะคะ มีปู มี สนุกเลือกนั่นแหละเนาะ เฮาไป buffet นะ คนละ 17 เหรียญพี่น้อง สนุกกินสนุกเลือกเนาะจ้ะ ไอดาก็เอาหอยอันนี้มา หอยอันนี้นี่มันบ้านเฮาก็มีเนาะ เขาเอิ้นหอยบิโลพี่น้อง นี่ หอยบิโลนี่นะ คันเวลาเฮาต้มแล้ว เฮาเอาหัวหอยนี่ไปก้อย ไปเฮ็ดใส่ลาบกุ้งนะ แฮงแซ่บเด้พี่น้อง ลาบกุ้งใส่หัวหอย หอยแบบนี้ล่ะ นี่ หอยอย่างนี้เด้อค่ะ หอยบิโลเนาะ กิโลหนึ่งก็แพงเติบเนาะ อันนี้เฮามานี่เฮาสนุกเลือก เฮาสิเอาหอยนางรม อันนี้เขาเอิ้นว่า มันเป็นนั่นกะปู แบบ étoile de mer จั่งซี้นะ มันเป็น บ่แม่น บ่แม่น étoile de mer araignée แบบ araignée บ้านเฮาเอิ้นหยัง Araignée บ้านเฮาเอิ้นแมงมุม แมงมุม แมงมุมทะเล อันนี้ก็แม่นหอยแมลงภู่เนาะ แมลงภู่ อันนี้ก็แม่นปูนิ่มจ้ะ อันนี้แม่นปูนิ่มเนาะจ้ะ แล้วก็บรรดาโซนนี่เป็นอาหารฝรั่ง ก็เอาเบิดทุกอาหารนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็หอยแมลงภู่ ชิมทุกอย่าง เดี๋ยวนี้หั้นนะ เขานิยม ก็บ่แม่นเดี๋ยวนี้ หลายปีมาแล้ว ฮิตกันแล้วก็นิยมกันเรื่องไปกิน buffet อันนี้ก็แบบโซนเป็นปลานะคะ ปลานึ่ง มันมีปลานึ่งซีอิ๊ว ปลานึ่งมะนาว ปลานึ่งซอสน้ำแดง แล้วแต่เฮาสิมักจัดสรรไป อันนี้ก็เอาผักแหน่นิดนึง <laughs> กินแต่เนื้อหลายก็บ่ไหวเนาะจ้ะ นะคะ ก็มีอันนั่นล่ะ แล้วก็ชิมเบิ่งปูนิ่มนี่ โอ้ มันแซ่บเด้จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เวลาเฮาสิเฮฮาปาร์ตี้กัน คนที่มักแบบสบายๆ ก็พากันนัดกันไป buffet แบบนี้ล่ะจ้ะ ไป buffet แล้วก็ แต่ว่าไป buffet มันก็นั่นล่ะ ก็อาหารก็คือทั่วไปเนาะ เฮามักแบบใดเฮาก็เลือกแบบนั้น แต่ว่าบางทีเวลานัดกับเพื่อนมันก็ไปบ้านคนนั้นคนนี้มันบ่สะดวก เฮาก็นัดกันร้านอาหาร แล้วก็แบบนั่นล่ะ แต่ว่าไปบ่อยก็บ่ไหวเด้พี่น้อง <laughs> ไปบ่อยก็บ่ไหวเด้อ อ้วน อ้วน อ้วนนะคะ สิไปกินแบบเต็มมัก แบบเต็มอันน่ะ อันอิหยังก็ เอาแบบเต็มพิกัดทุกวันก็บ่ไหวเด้เนาะ อันน่ะ น้ำหนักขึ้น <laughs> มีแต่ขึ้นหน้าบ่มีลงพี่น้อง โอ้ย วันนี้พอดีหลานสาวเนาะจ้ะ เพิ่นเรียนจบนะคะ จบปริญญาโท สาขาการโฆษณานู่น แล้วก็มีอีก อิหยังก็ ประชาสัมพันธ์ โอ้ หลายอย่างหลายแนว ก็เลยพาเพิ่นมาฉลอง แต่ว่าเพิ่นหั้นไม่ชอบทานเนื้ออะไรพวกนี้เด้อพี่น้อง เอาแต่ผลไม้ไปสองจานสามจาน เพิ่นมัก นั่นล่ะ เพิ่นก็มีหน้าที่มานั่งกินแต่ผลไม้กับผัก <laughs> ป้าก็มีหน้าที่กินทุกอย่างที่หลานบ่กิน <laughs> นั่นแหละจ้ะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง มาถ่าย buffet ให้เบิ่งตามนี้นะคะ แบบสบายๆ คนละ 17 เหรียญเท่านั้นพี่น้อง สนุกกินสนุกเลือก นี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอก บางทีมันก็ง่ายๆ สบายๆ